ใกล้จะได้เห็นหน้าลูกสาวในท้องแล้วสำหรับว่าที่คุณแม่ป้ายแดงไอซ์ อภิษฎาที่นับวันรอเจอหน้าลูกน้อยอย่างใจจดใจจ่อแถมยังออกอาการตื่นเต้นแบบสุดๆที่คอยอัปเดตความคืบหน้าและภาพความประทับใจตั้งแต่ตั้งครรภ์เลยทีเดียวทั้งนี้ก็ได้มีการอัพรูปลงในอินสตาแกรมส่วนตัวอยู่ตลอดแต่ว่าล่าสุดเจ้าตัวก็ได้อวดโฉมหน้าลูกสาว8เดือนในท้องแล้วพร้อมแคปชั่นว่าแม่ๆทั้งหลายคงรู้ดีการถ่าย 4D นั้นยากพอๆกับการซื้อหวยต้องภาวนาลูกจ๋าอย่าเอามือบังลูกจ๋าขยับอีกนิดนึงนะเกือบจะเห็นแล้วลูกบอกรอเจอตัวจริงกันเลยทีเดียวแล้วกันเนาะแม่ตอนนี้หนูหลับอยู่หนูสะดวกแค่นี้ค่ะแฮชแท็กรูปแรก8เดือนรูปที่2 5เดือนท่ามกลางเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงที่ต่างมาส่งหัวใจรัวๆรวมถึงแฟนคลับต่างมาคอมเมนต์ชื่นชมเป็นเสียงเดียวกันว่าเบบีน้อยในท้องของคุณแม่ไอซ์นั้นดังเนี่ยพุ่งโด่งมากจมูกเป็นสันมันเลยทีเดียว